วันนี้จะเป็นรูปแบบของการแข่งขันแบบออนไลน์ค่ะ ก็คือเป็นรูปแบบของ Google Form ค่ะ นะคะ ที่สำคัญคือสิ่งแรกที่ห้ามลืมเลยก็คือชื่อค่ะ ชื่อนักเรียนห้ามลืมกรอกเด็ดขาดนะคะ ห้ามลืมกรอกนะชื่อนะ แล้วก็ ระดับชั้นค่ะ นะคะ ระดับชั้นครูจะให้เป็นห้องมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ลงมือทำได้เลย ได้ปุ๊บก็คือลงมือทำได้เลยนะคะ บางข้อ คำตอบที่ถูกต้องมากกว่า1คำตอบ แต่ให้นักเรียนเลือกตอบมา1ข้อ ข้อใดก็ได้ อ่านคำชี้แจงให้ดีนะ เข้าใจไหมคะ
ใจค่ะ
ตอบที่ถูกต้องมากกว่า1ข้อ แต่ให้เลือกตอบมา1ข้อ ทีนี้นักเรียนกดเข้าไปแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ หมดเวลา 15:20 น.ใครเสร็จก่อนสามารถส่งได้เลย แล้วก็แจ้งได้เลยค่ะว่าเสร็จแล้ว นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเมื่อส่งแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ ออกจากห้องได้เลยค่ะ แล้วก็รอประกาศผลนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครูอ้อม
ขอบคุณครับคุณ
บ๊ายบายค่ะ
ส่งไปแล้วครับ
ใจนะว่าส่งแล้วนะคะ ต้องมั่นใจนะว่าส่งแล้วนะ
ส่งแล้วค่ะ
ไม่เปิดไมค์คุณหมิวใครไม่ได้เปิดไมค์
แชทซูมนะ นักเรียนเปิดแชทรอได้เลยนะคะ พอคุณครูบอกว่าเริ่มได้ นักเรียนก็เปิดแล้วก็ลงมือทำเขียนชื่อ แล้วก็เลือกห้องว่าอยู่ห้องไหน ชื่อนามสกุลให้พร้อมนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ทุกคนเปิดข้อสอบได้เลยค่ะ แล้วก็ลองมือทำข้อสอบได้เลย พอใครเสร็จแล้วก็กดส่ง แล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นที่คุณครูจ๊ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยแล้วเนาะ ไป พักผ่อนตามอัธยาศัย โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณครับคุณคร
ค่ะ คุณ
ู
ค่ะ
ก็ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เราเตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวให้พวกเรานะครับ เตรียมกระดาษด้วยหนึ่งแผ่น กระดาษด้วยหนึ่งแผ่น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเขียนกระดาษคำตอบลงไป แล้วเดี๋ยวจะเอาไปตอบลงในซูมอีกครั้งนะครับ เพราะว่าในการแข่งขันเนี่ย มันจะเป็นการแข่งแบบข้อละ1นาทีนะครับ1นาทีปุ๊บ โจทย์ก็คือจะรันไปเลยทั้งหมด 20 ข้อนะครับ โอเคนะครับ โจทย์ก็จะรันไปเลย 20 ข้อ รันไปเรื่อยๆ พอ
ครูลิศ
ครับ
ทำในสมุดได้ไหม
กระดาษในที่นี้คือให้เราแค่เขียนว่าข้อ1ตอบอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะไปกรอกลงใน Google Form อีกรอบครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อสอบมันจะมีทั้งหมด 20 ข้อนะครับ โอเคครับยังไงก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ การตอบคำถามสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ของปีนี้ของเราจะเป็นเนื้อหาป.6 นะครับ แล้วก็มันจะเป็นเนื้อ ช่วงชั้นป.6 นะครับ ข้อสอบจะมีทั้งหมด 20 ข้อครับ คณะกรรมการก็จะมีครูครับกฤษดาศรีรัตน์ครับ คุณครูการราวีนะครับ รัตนพันธ์ แล้วก็ คุณครูอนุสรณ์แซ่ปังนะครับ เพราะนั้นกรรมการจะมีทั้งหมด 4 ท่านด้วยกัน3 ท่านด้วยกันนะครับ คราวนี้มีใครยังไม่พร้อมบ้างครับ30 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านให้เร็วนะครับ คนที่ต้องอยู่ต่อนะครับ พิชภาชูทองครับ ก้องกีดากรครับ แล้วก็อีกคนจะเป็น ดนุรดาครับ
อ่ะทีนี้ คนอื่น รีบออกได้เลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ใจเพื่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ
ค่ะ
แตกต่างครับ
ค่ะ อย่างไรคะ
การเกิดแผ่นดินไหวเกิดบนบกครับ ส่วนการเกิดสึนามิเกิด ใต้น้ำครับ
เกิดใต้น้ำไหนลองอธิบายบนบกให้คุณครูฟังอีกครั้งหนึ่งสิคะ
บนบกก็คือแบบแผ่นดินจะ แยกอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมแผ่นดินแยกนะคะ
สึนามิก็จะเกิดเป็นคลื่นด้วยครับ
ให้ไหม อ่า โอเคค่ะ ถ้าเป็นแผ่นดินไหวจะเป็นการสั่นสะเทือนถูกไหมคะจะเป็นการสั่นสะเทือนของแผ่นดินแต่ว่าถ้าเป็นกะคลื่นสึนามิอะค่ะจะเกิดขึ้นใต้มหาสมุทรหรือว่า ในน้ำอย่างที่มังกรอธิบายเมื่อกี้นะคะ
ไอค่ะ
ไอ้ค่ะเชิญลูก
เป็นการเกิดสุริยุปราคาค่ะ
ค่ะไหนลองอธิบายมาคร่าวๆสิคะ
คือเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกันโดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางค่ะ เกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะต่อค่ะ
เกิดขึ้นเฉพาะ
ต่อค่ะอีกนิดนึงลูก
คือเกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับค่ะ
หนึ่งคะแนนค่ะถูกต้องข้อสุดท้ายค่ะ
ไอค่ะ
เชิญค่ะไอ้ลูก
การตกตะกอนค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะเหตุใดอธิบายค่ะ
เพราะว่าการตั้งทิ้งไว้ของสารจะทำให้เกิดการตกตะกอนได้ค่ะ
แล้วด้านบนล่ะคะด้านบนเป็น
เป็นของเหลวค่ะ
ถูกต้องค่ะหนึ่งคะแนนค่ะสรุปคะแนนค่ะคุณครูลิฟ
<laughs> โอเคครับ ในการตอบ part ที่เป็นเพื่อตัดนะครับของ ที่สองและที่สามนะครับเราก็จะได้ลำดับก็คือที่สองก็คือจะเป็นเด็กหญิงดนุรดานะครับอินอักษรนะครับแล้วก็ที่สามก็จะเป็นก้องกีดากรนะครับ ก็สัดส่วนคะแนนนะครับก็จะเป็น2-1นะครับโอเคนะครับ